นี่นะคะเมืองเขานะเมืองเขาสวยนะคะ เมืองนี้นะเมืองเอ็กซ์เลบานะคะ แต่ก่อนพวกต้องมาดูหนังนะคะ มา ทะเลสาบแถวนี้นะบ่อยนะคะ ฝนตก เมื่อคืนที่บ้านก็ฝนตกค่ะลมแรงมากๆเลยต้อมกำลังเตรียมไม้เตรียมอะไร เพราะว่าตัดหญ้าเนาะ ตัดหญ้าแล้วก็ไม้มันเยอะ ก็เลยเตรียมจะทำบาร์บีคิวเอาไม้มาเผาทำเป็นถ่าน จะได้หมดหมดไป โหแถวนี้แถวนี้นะคะเป็นโรงงานทั้งหมดเลยนะ นี้เราจะมาเอาชั้นไปวางที่อะไรนะที่ร้านค่ะ นี่คือชั้นวางของเก่านะคะ ราคานี่แหละค่ะบริษัทที่เรามาจะเอาไปตั้ง ให้ เอาไปไว้ สำหรับจักรยานนะคะเครื่องมือเครื่องใช้สำหรับจักรยานนะ อันนี้เป็นพื้นไม้นะคะอันนี้เป็นพื้นแบบนี้เนาะเป็นเหล็ก อันนี้คือเราสามารถเลือกพื้นได้นะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้กับบริษัทต่างๆนะคะ ต้องก็คิดว่าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะตอนแรก ตู้ก็มีขายนะคะ เหมือนทำงานในออฟฟิศเลยนะมีโต๊ะชั้นใส่ของ นี่เปิดได้ ปุ๊บเหรอ โอ้ยมันมืด สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้ <laughs> เราพากันมาซื้อชั้นวางของนะคะตอนแรกต้อมคิดว่าเป็นร้านเฟอร์นิเจอร์นะ แต่ไม่ใช่ร้านเฟอร์นิเจอร์มันเป็นแบบพวกชั้นวางของที่ถ่ายนะคะที่ถ่ายให้ดูนะคะตอนนี้เรากำลังรอรับของเนาะก็จะมีพวกชั้นวางของพวกออฟฟิศพวกอะไรนะคะมี แล้วก็มีพวกอ่าอะไรอะ รถเข็นสำหรับใหญ่ๆแล้วก็มีรถ ยกของเวลาสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ที่ต้องอยากได้นะคะเมื่อกี้ต้องไปดูนะใช้สำหรับยก อะไรนะตู้เย็น นะคะก็คือ ยกขึ้นสูงใช่ไหมให้เท่ากับรถเราแล้วก็เลื่อนตู้เย็นต้องคิดว่าจะใช้แบบนั้นพอไปดู น้ำหนักมันถึงห้าสิบหกนะเกือบหกสิบกิโลสามีบอกแล้วเธอจะเอารถเข็นนี่ขึ้นไปได้ยังไงบนรถ <laughs> ก็เลยพากันหัวเราะนะคะเมื่อกี้ ก็เลยได้รถเข็นมาแต่เป็นรถ อ่าไม่ใช่รถเข็นหรอกค่ะ เอาไว้ใส่ของอ่ะนะคะเอาไว้ใส่ของ อ่าไว้สำหรับ ยกกล่องยกอะไรให้กับลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ไม่อยากยกด้วยมือเนาะก็ ยกใส่รถแล้วก็เข็นไปค่ะนะ ก็ซื้อตรงนั้นแหละค่ะแล้วก็ซื้อชั้นวางสามชั้นนะคะจริงๆจะจะจะซื้อสี่ห้าห้าห้า จะคือจะซื้อ สี่ห้าอันเนาะอันนี้ก็คือชั้นวางนะเราซื้อไปสามอัน นะคะอันที่สี่อันที่ห้าเขาบอกว่ามันขาดตลาดยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำนะคะ อันที่เขาโชว์เขาก็ไม่ขาย <laughs> ก็ได้แค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราจะไปแวะนะคะ ต้อมก็อึดอัดค่ะใส่สายรัดไว้เนี่ยใส่สายรัดคือไม่อยากออกจากรถเลยวันนี้อากาศร้อนนะคะวันนี้อากาศไม่ใช่ค่ะวันนี้อากาศ วันนี้อากาศหนาวนะคะหนาวมากๆเลยหนาวกว่าเดิมค่ะเพราะเมื่อคืนฝนตกนะระหว่างทางที่ต้อมขับรถมาเห็นไหมฝนตกมากๆเลยนะคะ อันนี้ต้อมคิดว่ามันจะไม่ไกลมากไกลมากค่ะนะ ก็ตอนนี้จะสี่โมงแล้วนะคะเดี๋ยวต้อมจะต้องไปจ่ายตลาดซื้อของนะก็จะไปกับรถสามีนี่แหละค่ะให้เขาแวะให้เนาะเพราะว่าเราก็จะ พรุ่งนี้ถ้าขาดเหลืออะไรต้อมจะออกมาซื้อเองนะคะพรุ่งนี้ยังเป็นวันเสาร์เนาะ อันนี้ขณะที่นั่งรอนะคะเอาเขาเอาของมาส่งนะตรงนี้เป็น ที่ชาร์จของนะคะก็คือที่รอรับของ แถวนี้เป็นบริษัทหมดเลยค่ะแล้วแถวนี้นะส่วนมากปลูกไวน์ต้อมถ่ายได้นิดเดียวเพราะว่ารถรถวิ่งนะ กลัวว่ากล้องมันสั่นถ่ายไปก็แค่นั้นเนาะ ลูกชายไม่ไปโรงเรียนเนาะเพราะว่าปวดท้องตั้งแต่เช้านะ ท้องเสียค่ะนะนี่เพิ่งดีขึ้นนะ ก็เลยมาด้วย อารอนเอ่อ <laughs> ว่าจะถามเขาเป็นภาษาไทยนะคะว่าเขาจำได้ไหมอารอนสบายดีไหมครับ
ไม่ครับ
สบายดีครับก็ไม่ต้องบัดดีก็ได้ <laughs> ขำ เออ ดูแท้ ดูนะคะบริษัทก็อยู่แบบนี้เลย ส่วนมากก็จะเป็นโรงงานต่างๆบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อยู่ท่ามกลาง ภูเขาเลยแต่แถบนี้ก็เป็นภูเขาหมดแล้วค่ะก็ ใกล้ๆอ่ะพวกกับพวกต้อมอยู่นั่นแหละเอ่อเราเราดูบริษัทนี้นะคะที่ว่าจะมาซื้อนะดูจาก ในเว็บในเว็บไซต์ที่เขาขายของทั้งเก่าและใหม่นะคะ มันเป็นเว็บไซต์ทั่วไปนะทั้งมีทั้งสมัครงานขายรถขายบ้านนะคะเราก็เลยมานะ ตามเส้นทางเนาะ จะซื้อไปไว้ที่ร้านนะอย่างที่บอกเนาะข้างล่างจะเป็นข้างล่างโกดังนะคะจะเป็นโกดังไม่ไม่ได้เอาไว้ข้างบนนะคะ ตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วนะ <laughs> ก่อนจะถึงเวลากลับนะสี่โมงเย็นเราไม่รู้เราออกมาตอนไหนนะออกมาหลังจาก เอ่อ ตอนบ่ายๆค่ะตอนกินข้าวเสร็จเนาะก็นั่งทำงานสักพักเหมือนกันไม่ได้ดูเวลาตอนออกมา ทะเลสาบสวยมากๆเลยนะคะ ตอนที่ฝนไม่ตกเนาะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะคะ โอเค ทะเลสาบ ดูบูเชซะ
Lac du Bourget.
ขนานกับทางรถไฟเลยนะคะ โอ้อากาศดีนะ ตอนนี้ สี่โมงเย็นนะคะ
Bien entendu des opéras. L'histoire du festival, racontée par son créateur, Gabriel Dussurget, un récital de Teresa Berganza.
สวัสดีนะคะ เพื่อนๆวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะคะ ต้อมก็ยุ่งๆอย่างนี้นะคะ วันนี้มารับลูกลูกชายนะคะ มาเล่นทะเลสาบกับเพื่อนๆนะคะป๊าป๊าเป็นคนพามาเนาะต้อมก็มารับค่ะวันนี้นะ วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ต้อมก็ขายของดีค่ะเอ่อเหลือนิดหน่อยนะคะ ก็เหลือมีปอเปี๊ยะสดนะ สามชิ้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ข้าวกล่องเล็กก็เหลือเหลือสองกล่อง นะคะ แต่ต้อมกะไปด้วยแหละ อย่างที่บอกนะ ต้อมไม่อยากเอ่อ เอาไปเยอะๆนะคะ ช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง holiday นะ ของเด็กๆนะคะ ปิดเทอมนะ หมู่บ้านที่เราอยู่เขาก็ไปเที่ยวนะ คนที่เคยมาซื้อนะคะ บางคนก็ไป holiday เราก็เลยคิดว่าเออแค่นี้แหละ ก็กะไปถูกค่ะ ก็เหลือไม่เยอะนะคะ ปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะทอดเนี่ยหมดนะคะซาโมซ่าก็หมดนะ ตอนแรกเหลือสิบชิ้น แล้วก็มีลูกค้าวิ่งมาเหมา ว่าเหลืออะไรมั่งฉันเอาหมดเลย คือเขามาไม่ทันค่ะ ก็เลย ก็เลยไม่เหลืออะไรนะ ก็ขายดีนะคะ ช่วงนี้ต้อมก็อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะต้อมไม่ได้ใช้ไมค์ค่ะ นี่ นะคะ เดี๋ยวจะพาเด็กๆนะคะ มารับเด็กๆ เดี๋ยวพาเด็กๆไปตัดเค้กนะคะ ต้อมก็จะไม่ได้ถ่ายเอาเขาแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนตัวนิดนึงเนาะสำหรับ วิดีโอที่จะทำนะคะ ไม่ไม่อยากเกรงใจ พ่อแม่เขานะคะ ก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาด้วยนะคะ ต้อมก็จะ ตัดเค้กเสร็จก็ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ แม่เขาก็จะมารับนะ กลับบ้านไปนะ โอ้ยรอนานเลยต้อมนะ ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาทำคลิปเท่าไหร่นะคะ ต้อมจริงอ่ะกะว่าจะออกไปปั่นจักรยาน เอ่อ เก็บอะไรของต้อมมั้ง เก็บผักเก็บอะไร <laughs> คือเห็นเขาเก็บเราก็อยากเก็บนะคะ บางผักบางอย่างต้อมก็กินนะ อย่างเช่น ผักตำแยนี่ต้อมก็กินค่ะ แล้วก็มี ผักปันสิงโตนะ ก็นะคะ ก็อ่ะสามีโทรมาแล้วนะคะ เดี๋ยว ก็ สามีมาแล้วค่ะนะ สามีมาแล้วนะคะ ช่วงเริ่มต้นที่ต้อมให้ดูนะคะ ก็จะเป็นวิดีโอที่เราไปซื้อของกันเนาะ ตอน ตอนนี้ก็ยุ่งมากเลยค่ะ เกี่ยวกับการทำร้านนะคะ วันที่หกนี้จะเปิดร้านแล้วนะ สำหรับการเป็นจุดรับส่งของนะคะ แต่ว่า ครัวยังไม่เสร็จค่ะนะคะ ต้อมก็ไม่ทำเป็นครัวใหญ่นะคะ ทำเล็กๆเนาะ สามีบอกว่าดู ปริมาณลูกค้านะคะ ถ้าเยอะ หรือว่ามากเนี่ยเราจะขยายเนาะ เพราะมันจะเป็นแบบตอนนี้ก็คือจักรยานเยอะกว่า ของต้อมนี่มันเป็นแค่มุมหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นเทคเอา a y นะคะ มันเป็นเทคเอา a y แล้วก็ทำเป็นจุดรับส่งของ เพราะว่าเรา จะหมายถึงว่าจะให้ลูกค้ามารับของแล้วจะเห็นว่าเราขายอาหารนะคะ เป็น เป็นตัวพ่วงมานะ ซึ่ง ซึ่งมันอาจจะช่วยให้เราขายอาหารได้ดีนะคะ ความคิดของสามีและเรานะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวก็ ขอ เข้ามากันแล้วนะคะ สำหรับ สำหรับวิดีโอนี้นะคะ ต้อมก็ขอจบไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ได้ถ่ายอะไรจริงจังเนาะ เอ่อ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยต้อมก็จะไปทำสวนของต้อมนะคะ เดี๋ยวทำสวนหลังบ้านนะคะ เป็นมุมของต้อมเนาะ เพื่อพักผ่อนนะคะ เพราะว่าต้อมอยากทำแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ แดดจ้าเลยนะคะ รถเต็มไปหมดเลย บ๊ายบาย